คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก พลัส คุณแพรวมาเล่าเรื่องบ้านเฮี้ยนผีโหดเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้ว และเรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องจากเรื่องที่แล้วครับที่คุณแพรวได้ย้ายจากบ้านเช่าเพื่อน เพื่อที่จะมาอยู่หอฮะ ทำให้ได้พบเจอกับเรื่องหลอนๆครับพี่ช่วยหนูด้วยมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่แปดกับสายของคุณแพรวกันเลยครับสวัสดีครับคุณแพรว
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
สบายดีนะคะ
สบายดีค่ะ
สองอาทิตย์ผ่านไปกลับมาคุยกันอีกแล้ว กับเรื่องที่คุณแพรวเกริ่นเอาไว้ครั้งที่แล้วถูกป่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ย้ายหนีจากบ้านหลังเก่ากะจะไปอยู่ที่ใหม่เพื่อความสดใสที่ไหนได้หนีผีมาเจอผี
ค่ะ
เออนะครับเรื่องนี้ครับมาพร้อมกับเรื่องพี่ช่วยหนูด้วย ชื่อของหอพักไม่ต้องพูดถึงเลยนะ
ค่ะ ได้ค่ะพี่แจ๊ค
เป็นยังไงเรื่องนี้เชิญเลยครับคุณแพรว
ค่ะก่อนที่จะเล่านะแพลต้องขออนุญาตพี่แจ๊คสองอย่างได้ไหมคะเพราะว่าแพลมีเหตุผลนะคะที่จะต้องขอ
อืม ครับ อืม ครับ
ค่ะ เพราะว่าอันดับแรกเนี่ยก็คือแพลอยากขอผู้ชมผู้ฟังที่ฟังอยู่ณขณะนี้แล้วก็กำลังจะฟังย้อนหลังนะคะ
อืม
ว่าอยากให้คอมเมนต์ถึงดวงวิญญาณเนี้ยไปในทิศทางที่ดี
อืม
ค่ะแล้วข้อข้อที่สองเนี่ยแพรอยากขออนุญาตดวงวิญญาณที่จะมากล่าวถึงณขณะนี้ค่ะ
อืม
ขอนำเรื่องที่พบเจอมาเนี่ยมาเผยแพร่เพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนใจอะค่ะแก่ผู้ฟังที่จะได้
อืม
รับผลบุญเนี้ยตอบกลับไปยังตัวของดวงวิญญาณนะคะ
อืมครับ
ค่ะ
ฮะ
เหตุผลที่แพรต้องขออย่างเงี้ยเพราะว่าก่อนที่จะมาเล่าเรื่องเนี้ยแพร เจอเหตุการณ์ที่ ที่มันไม่ปกติอะค่ะพี่แจ๊ค
อืมอืม
แพรก็เลยต้องขอไว้
อืม
ค่ะแต่แพรจะมาเฉลยตอนหลังว่าก่อนที่จะมาเล่าเรื่องนี้แพรเจออะไรเพื่อจะได้ไม่เป็นการสปอยเนื้อเรื่องที่เจอนะคะ
ได้ ได้ครับ
ค่ะ คือหลังจากที่แพรได้ย้ายออกจากบ้านหลังนั้นมาแล้วแพรก็มาอยู่หอ
อืม
ซึ่งตัวลักษณะหอเนี่ยมันจะมีห้องหลายห้องเลยค่ะพี่แจ๊คมันจะอยู่ที่ประมาณทั้งตึกเลยอยู่ที่ประมาณสองร้อยถึงสามร้อยห้อง
ครับ
คือเยอะมากทั้งหมดมีประมาณหกชั้นอ่าแพรแจ้งหอประมาณแค่นี้
อืม
ค่ะ แล้วก่อนที่จะ มาเลือกหอเนี้ยเพื่อนก็บอกว่าถ้าจะอยู่อ่ะอย่าไปเลือกชั้นสามนะเพราะว่าชั้นสามเนี่ยเคยมีเหตุเคยมีพนักงานบริษัทอ่ะถูกไฟดูดตาย
อืม อืม
อ่ะแล้วก็จะมีผู้หญิงเป็นพนักงานโรงงานเหมือนกันนะคะเป็นลมตายแต่ไม่รู้ว่าห้องไหนเหมือนกันอ่ะเพื่อนที่อยู่ก่อนอย่างเงี้ยเขาบอกมาอย่างนี้อ่ะแน่นอนเมื่อเพื่อนเตือนแล้วใช่ไหมคะชั้นสามเราก็ไม่เลือกแล้วเราก็เดินเดินเดินเลือกห้องอะค่ะจากชั้นหนึ่งชั้นสอง
ครับ โห อืม
ไปชั้นสี่ชั้นห้าชั้นหก ค่ะ แล้วระหว่างที่ไปดูชั้นห้าเนี่ยแพลก็โอเคถูกใจห้องนี้แหละแล้วก็มันเป็นชั้นเดียวกับที่เพื่อนอยู่ด้วยแพลก็เลยโอเคเราเลือกห้องนี้แหละ
ครับ
ค่ะระหว่างอยู่ไปเรื่อยๆเหตุการณ์ปกติค่ะพี่แจ๊ค ค่ะแต
อืม่
ที่ลักษณะห้องอ่ะ ประตูห้องก็คือมันจะเป็นซ้ายขวาอย่างเงี้ยค่ะแบ่งแบ่งห้องกันจะมีห้องซ้ายกับห้องขวา
ครับ
แต่ที่มันแปลกก็คือประตูมันจะตรงกันทั้งสองด้านค่ะพี่แจ๊ค
อืม
ข้อที่หนึ่งค่ะ
อืม
อ่า แล้วระหว่างที่เราอยู่ไปอ่ะไม่มีอะไรเลยค่ะอยู่ได้ปกตินอนหลับฝันดีไม่มีอะไรเลย
ครับ
พออยู่ไปได้สักพักหนึ่งอ่ะ แพลวเริ่มฝันเห็นคนที่ไม่รู้จักค่ะเป็นผู้หญิง
อา อา
คนหนึ่ง
อา
ภาพที่ฉายเนี่ยมันจะเป็นภาพแบบว่า เรา เดินสวนกันแล้วภาพก็จะไปโฟกัสที่หน้าผู้หญิงคนนี้
อา
หรือแม้กระทั่งเดินไปด้วยกันทำอะไรด้วยกันทั้งๆที่เราไม่รู้จักกันอย่างเงี้ยค่ะจะฝันเห็นเขาผู้หญิงคนนี้
ครับ
บ่อยๆค่ะ แล้วหลังจากนั้นมาตัวแพรวเองอ่ะไม่ไม่รู้สึกตัวเองนะคะส่วนใหญ่อ่ะจะมีเพื่อนที่ทำงานทักว่าเฮ้ยแพรวไปทำอะไรมาทำไมตอนนี้มันผอมลงมากจัง
อืม
อ่าแล้วก็ใบหน้าก็หมองคล้ำจนเพื่อนบางคนแซวแบบว่าเหมือนคนโดนของเลยโดนทำของใส่มิเนี่ย
อืม
เขาพูดแซวกันประมาณอย่างเงี้ยบ่อยๆหรือแม้กระทั่งเพื่อนสนิทอย่างเงี้ย
ครับ
เขาจะชอบ แบบว่าชอบเตือนแพรว่าเดี๋ยวนี้ทำไมแพรถึงพูดชอบพูดจาแปลกๆคือเหมือนคำพูดคำจาที่ไม่ใช่แพรอย่างเงี้ย
อืม
หลุดออกมาจากปากแพรบ่อยๆอ่ะเขาทักมาอย่างนี้แพรก็ก็เฉยไงคะเพราะเรามองกระจกเราก็ยังมองว่าเออตัวเองก็ยังเหมือนเดิมปกติก็ไม่เห็นผอมลงไปสักเท่าไหร่นี่
อืม อืม
ก็คือเรามองตัวเองเป็นเรื่องปกติหมดเลยค่ะ
ครับ
ย้อนแย้งกับที่คนอื่นเขามองมองเราเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ
อา
ค่ะ พอหลังจากนั้นน่ะ เราก็อยู่กันไปเรื่อยๆค่ะจนช่วงเข้ามาปีใหม่ ตอนนั้นน่ะแพรเพิ่งขับรถเป็นใหม่ๆแล้วเราจะกลับบ้านไงคะแต่ทีเนี้ยทั้งครอบครัวก็ไม่อยากให้ขับเองอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยให้พ่อลงมานอนกับแพรด้วยหนึ่งคืนเพื่อที่จะช่วยกันขับรถไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นมาแพรก็หลับไปแล้วนะคะแล้วทีเนี้ยพ่ออ่ะ พ่อมาเล่าให้ฟังบอกว่า เนี่ยแพรห้องเธอมีอะไรหรือเปล่า
อืม
ตอนที่จะขับรถกลับวันรุ่งขึ้นนะคะพ่อบอกว่าเมื่อคืนอ่ะพ่อเห็น เห็นว่ามีผู้ชายอ่ะเดินเข้ามาก่อน
อืม
แล้วมานั่งที่ปลายเท้า
ครับ
แล้วมีผู้หญิงอ่ะเดินเข้ามาข้างๆพ่อตรงโซนประมาณหัวไหล่อ่ะค่ะ
อืม
มานั่งแล้วก็คุกเข่าลง ลักษณะผู้หญิงอ่ะแต่งตัวด้วยชุดนอนสีครีมค่ะพี่แจ๊ค
ครับครับ
ส่วนผู้ชายใส่ชุดยูนิฟอร์มบริษัท
อืม
ค่ะ ผู้ชายเดินเข้ามานั่งเฉยๆไม่พูดอะไรค่ะแต่ที่เรียกร้องมากๆเลยอ่ะจะเป็นผู้หญิงค่ะ
อืม
ผู้หญิงพอเดินเข้ามานั่งข้างพ่อแล้วผู้หญิงพูดกับพ่อว่า พี่พี่ช่วยหนูด้วยนะ
อืม
พี่ช่วยพาหนูออกจากที่นี่ที
ครับ
ค่ะเขาพูดคำนี้ แล้วพ่อก็เลยบอกว่าแพรวถ้าเธอไม่ได้ติดอะไรอ่ะเธอช่วยไปทำบุญให้เขาหน่อยนะเพราะดูท่าทางเขา
อืม
จะไม่มีความสุขมากอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเขาต้องการมากอย่างเงี้ยค่ะต้องการบุญมาก แพรวก็รับปากพ่อไปอย่างเงี้ยค่ะว่าโอเคเดี๋ยวแพรวว่างแพรวจะไปทำให้
อืม
ค่ะเรื่องราวก็ผ่านไปจนหลังจากปีใหม่แพรก็กลับมาใช้ชีวิตปกติค่ะ
ครับ
แต่ที่มันไม่ปกติก็คือห้องฝั่งตรงข้ามแพรค่ะที่แพรบอกว่าประตูมันจะชนกันทั้งสองด้านนะคะ
อืม
ห้องมันถูกเปิดออกค่ะพี่แจ๊คคล้ายๆกับว่าเหมือนมีคนมาดูห้อง
ครับ
ค่ะห้องมันจะแง้มๆไว้อย่างนั้นนะคะ แล้วแพรเห็นแพรก็เลยไปดึงประตูปิดกลับมาให้ที่เดิมแต่ทุกครั้งที่แพรปิดประตูให้อะค่ะพี่แจ๊คประตูมันจะกลับมาแง้มออกเหมือนเดิมทุกครั้ง
อืม อืม
ค่ะอย่างเงี้ยประจำเลย จน เหมือนกับแบบว่าวันนั้นอ่ะเพื่อนมากินข้าวที่ห้องด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วเพื่อนก็วานแบบว่าพี่แพรวพี่แพรวออกไปส่งหนูหน่อยสิ
ครับ
หนูไม่กล้าออกไปคนเดียวห้องตรงข้ามพี่แพรวน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้
อืม
ค่ะ แล้วอยู่ๆอ่ะแพรวก็พูดกับน้องออกมาว่า กลัวอะไร กลัวผีเหรอกลัวทำไมเขาก็อยู่ในห้องนั้นไงแพรวพูดออกมาอย่างเงี้ยค่ะพี่แจ๊ค
อ่า อ่า ครับ
น้องก็ตกใจแล้วก็รีบวิ่งขึ้นห้องไปเลย
อ่า
ค่ะ หลังจากนั้นน่ะ วันนั้นน่ะแพรวเลิกงานมาค่อนข้างดึกอะค่ะพี่แจ๊คประมาณสามทุ่มกว่าแล้ว
อืม
ห้องเนี้ยมันก็ยังเปิดแง้มอยู่อย่างเงี้ยเหมือนเดิมค่ะ แล้วพี่แจ๊คมันมีเสียงอะค่ะแพรก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงมันมีเสียงเหมือนคนเรียกให้เราเข้าไปในห้องนั้นนะคะ
อืม อืม
แพรนึกยังไงไม่รู้อะค่ะพี่แจ๊คแพรเดินเข้าไปในห้องที่ไม่มีไฟเปิดนั่นนะคะ มันจะมีแค่แสงสว่างจากทางเดินที่ส่องเข้าไปในห้องอะ
อืม
มันเป็นเสียง ในหัวอะซึ่งเราพยายามมันไม่ จะพูดว่ายังไงอะมันไม่สามารถที่จะขัดขืนได้อย่างเงี้ยค่ะ
เราคุมตัวเองไม่ได้ อ่า
มันเป็นเสียงที่แบบว่าเข้ามาสิ
อ่า อ่า
เดินเข้ามาอีกสิ
เฮ้ย
อีกนิดสิ
อืม
ประมาณอย่างเงี้ยค่ะคือแพรจะเดินถึงห้องน้ำอยู่แล้วอะค่ะ
อืม
แล้วมันมีเสียงอีกเสียงหนึ่งอะค่ะพี่แจ๊คมันเหมือนเป็นเสียงที่เตือนสติเราอะว่าให้ออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ให้ออกมาอย่าไปยุ่งกับเขามันมันเป็นเสียงประมาณเนี้ยค่ะหลังจากที่แพรหลุดจากตรงนั้นออกมาค่ะพี่แจ๊คแพรหันมองรอบตัวห้องอะ
ครับ
ตั้งแต่ตรงประตูห้องอะค่ะ ถูกโยงไปด้วยสายสิญจน์นะคะ
อืม
ห้องสี่เหลี่ยมนะคะถูกโยงตั้งแต่ประตูห้องจนถึงหน้าห้องน้ำแล้วก็วนกลับมาอีกทีหน้าประตูอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
แพรก็คิดว่าทำไมเราถึงกล้าเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะทั้งๆที่มันก็ไม่ใช่ห้องของเราอย่างเงี้ยแพรก็เลยดึงประตูปิดกลับมาให้เหมือนเดิม
อืม
ค่ะ
อืม
พอเดินออกมาแล้วอะค่ะพี่แจ๊คหลังจากนั้นอะเหตุการณ์ที่มันย่ำแย่ที่สุดที่แพรวเคยทิ้งเรื่องไว้ช่วงที่แล้วอะค่ะ
อืม
ว่าเหตุการณ์เนี้ยมันทำให้แพรวเกือบตายอะค่ะ
อืม
คือ หลังจากนั้นมาแพรวป่วยแบบไม่ทราบสาเหตุอะค่ะพี่แจ๊ค
อืม
คือตอนเช้าอะเหตุการณ์วันนั้นอะแพรวไปทำงานได้ปกติเลยนะคะ
ครับ
หลังจากที่แพรวไปทำงานมากลับมาแล้วก็มานอนที่ห้องพอตื่นมาแล้วอยู่ๆมันป่วยเฉยเลยค่ะพี่แจ๊ค
อืม
ป่วยถึงขั้นที่ไม่สามารถมีแรงที่จะพาตัวเองไปโรงพยาบาลได้อะค่ะ
อืม
ต้องวานให้เพื่อนอะขับรถพาไปให้
โหหนัก
แต่ที่มันมันมันหนักมากค่ะพี่แจ๊ค
อืมอืม
พอไปถึงโรงพยาบาลอะไข้ที่มันขึ้นสูงอะค่ะพี่แจ๊คมันกลับแทบจะเป็นไข้อ่อนๆนะคะ
อืม
อาการท้องทรงท้องเสียที่เคยเป็นมันก็แบบมันก็ไม่มีอะค่ะมันเบาบางมากจนแพทย์อะวินิจฉัยออกมาว่าแค่เป็นไข้ป่วยธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ให้แค่ยาพาราแล้วก็กลับมากิน
ครับ อืม
แล้วก็กลับมากินยาที่ห้องแค่นั้น
อืม
ค่ะพอทีเนี้ย หลังจากที่แพรวว่าแพรวป่วยหนักๆอะพอกลับมาถึงห้องอะ อาการมันมาทุกอย่างเลยค่ะพี่แจ๊คมันมามันหนักมันปวดเนื้อปวดตัวมันหนักถึงขั้นแพรวต้องพูดตามตรงเลยแพรวไม่มีแรงที่จะอาบน้ำเองอะค่ะพี่แจ๊ค
อืม ครับครับ
แพรวอาบน้ำไม่ได้เลยกินข้าวไม่ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ถ้าจะกินได้ก็แค่แบบพวกน้ำข้าวต้มอย่างเงี้ยค่ะพอกินไปก็จะอ้วกออกหมดเป็นอย่างนี้ตลอด
อืม อืม
มันหนักถึงขั้นแพรวต้องคลานเข้าห้องน้ำอะค่ะ
โหอืม
มันหนักมากแล้วพี่แจ๊คคนที่มันทรมานมากๆอะค่ะแล้วทรมานมาหลายวันอะ มันสุดๆจริงๆอะจนแพรวไม่ไหวแล้วอะ
อืม
พอคนเรามันสุดมากๆสิ่งเดียวที่จะคิดถึงอะค่ะพี่แจ๊คคือหน้าพ่อแม่
ครับ
ค่ะหน้าพ่อแม่ลอยเข้ามาเลยแล้วก็ได้แค่พนมมือค่ะว่า
อืม
ถ้าลูกหลานยังมีบุญอยู่อะไรอย่างเงี้ยขอให้ พ่อแม่ช่วยลูกหลานให้พ้นจากตรงนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือมันไม่ไหวแล้วมันทรมานมากอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะพี่แจ๊คคือแบบถ้าจะตายก็ให้ตายไปเลยอย่าให้ถึงขั้นนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออย่างนี้ไปเลย
อ่าอ่า อืม
หลังจากนั้นค่ะพี่แจ๊คจะว่าโอเวอร์หรืออะไรก็ได้นะคะเหตุการณ์มันมันดีขึ้นนะคะ
อืม อืม
ร่างกายอะจากป่วยหนักๆอย่างเงี้ยมาเป็นเกือบอาทิตย์อะค่ะที่กินอะไรไม่ได้อะแพลวเริ่มทานข้าวได้เริ่มมีแรง
อืม อืม
จนแพลวได้กลับไปทำงานปกติค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
ผ่านเหตุการณ์ตรงนั้นมาวันนั้นแพลวจะไปทำงานนะคะ เปิดประตูออกมามาเจอป้าแม่บ้านค่ะ
อืม
พอป้าแม่บ้านอะเห็นแพลวเปิดประตูออกมาอย่างนั้นนะเขาตกใจอะค่ะพี่แจ๊ค
อืม
จนไม้กวาดอะร่วงพื้นแล้วแพลวก็ขำเขาอะค่ะว่าเป็นอะไรทำอย่างกับเจอผีแน่
อืม ครับ
ป้าแม่บ้านก็เลยพูดออกมาบอกว่าอ้าวนี่หนูมาอยู่นี่หนูไม่รู้เลยเหรอ
อืม
ห้องตรงข้ามหนูเนี่ยเขาเป็นลมตายนะ
อืม
อยู่คนเดียวแล้วเป็นลมตาย
อ่า
กว่าคนจะรู้อ่ะกว่าคนจะเห็นนะก็คือกลิ่นออกไปทั่วหอแล้ว
อ่า โอ้ป้าแม่บ้านที่นี่ดีนะไม่ต้องถามเลย ตอบเลยบอกเองเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
ครับเออ
แกแกบอกให้ฟังเลยหลังจากนั้นน่ะคือคือความที่แพรวบวกกับที่พ่อเจอค่ะ
เออโอ้โห อ่า
แพรวก็พยายามไงคะแพรวก็พยายามที่จะไปหาว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยการเอาที่ป้าแม่บ้านเนี่ยเล่าให้ฟังเนี่ยไปพยายาม
อ่าอ่า ครับ
search จนแพรวได้เจอค่ะพี่แจ๊คแพรวเจอจริงๆค่ะแพรวเจอเป็นพาดหัวข่าวอะค่ะของมูลนิธิที่มากู้ภัยณเหตุการณ์วันนั้นนะคะ
อืม อืม
ค่ะ คือแพรวเจอเป็นชื่อเขานามสกุลเขาอายุเขา
ครับ
ลักษณะการตายรวมไปถึง ภาพเก็บศพณวันนั้นแบบไม่เซ็นเซอร์ค่ะพี่แจ๊ค
อืม
แล้วพี่แจ๊คจำที่พ่อบอกได้ไหมคะว่าผู้หญิงอะใส่ชุดนอนสีครีมอะ
อืมอืม
ความจริงเขาไม่ได้ใส่ชุดนอนสีครีมนะคะเขาใส่ชุดนอนสีขาวแต่ที่มันเป็นสีครีมอะเพราะว่าน้ำเลือดน้ำหนองอะค่ะพี่แจ๊ค
อ่า อืมอืมครับ
ทำให้ชุดเขาเปลี่ยนสีเป็นแบบนั้น
อืม
ค่ะนั่นอะพอแพลเจอเหตุการณ์อย่างนั้นอะ แพลก็เลยส่งภาพข่าวเนี้ยไปให้กลุ่มแชทเพื่อนที่เช่าหอเนี้ยด้วยกันดูว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลังจากนั้นแพลไม่สามารถนอนห้องตัวเองได้เลยค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
มันมันกลัวทุกอย่างอย่างเงี้ยค่ะรวมกับเหตุการณ์ในภาพข่าวอะค่ะมันไปเชื่อมโยงกับที่ตัวแพลเป็นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แล้วตัวแพลก็อยู่ห้องคนเดียวด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
นั่นนะคะมันก็เลย ทำให้แพรวนอนห้องตัวเองไม่ได้
อืม
ระหว่างเนี้ยเพื่อนก็เข้าใจก็พยายามแบบว่าให้กุญแจห้องไปนอนห้องนั้นทีไปนอนห้องนี้ทีระหว่างหาหอใหม่อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
จนเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะคะพี่แจ๊ควันนั้นเพื่อนลืมกุญแจห้องไว้อะค่ะ
อืม
ไม่ได้ให้เราจนเราอะต้องกลับมานอนห้องตัวเองอีกครั้งค่ะ
ครับ
แล้วครั้งเนี้ยเขาเหมือนเขารอเราอยู่แล้วอะค่ะพี่แจ๊ค
อืม
พอแพลวกลับมานอนที่ห้องอะแพลก็กะว่าตัวเองจะไม่นอนอย่างเงี้ยค่ะจะพยายามที่จะแบบว่าจะไปนอนเช้าทีเดียวเลย
อืม ครับ
แพลวกลับหลับไปอะค่ะ
อืม
จนแพลวจะว่าเหมือนความฝันก็คล้ายๆอะค่ะพี่แจ๊ค
อืม
คือแพลวอะเห็นภาพเขาอะเดินผ่านทะลุประตูเข้ามาค่ะ
ครับ
แล้วก็มานั่งทับที่แขนข้างขวาค่ะ
อ๋อ
แล้วเขาก็ฉายภาพอะค่ะเป็นภาพของพระค่ะ
อืม
มากับลูกศิษย์แล้วก็ถือขันน้ำมนต์นะคะแล้วก็พรมพรมณห้องนั้นนะคะที่เกิดเหตุ
ครับ อา
ค่ะ แล้วเขาอะ ก็บอกว่า เนี่ย กลัวให้พระที่มันมาทำพิธีอ่ะเอากูออกไปแต่มันกลับมาทำพิธีขังกูไว้ที่นี่เขาพูดคำนี้ค่ะพี่แจ๊ค
อา อา อาอา
หลังจากนั้นแพลว ไม่เลยค่ะแพลวหาหอใหม่ทันทีอะค่ะแล้วก็เล่าความเล่าสิ่งที่แพลวเจอเนี่ยให้เพื่อนๆฟังเพื่อนๆทั้งหมดก็คือย้ายย้ายพร้อมกันหมดเลย
อา อืม
ค่ะ แล้วแพลวก็เอาเรื่องเนี้ยไปแจ้งเจ้าของหอเจ้าของหอเขาก็บอกว่าเขายังไม่ไปไหนอีกหรอ
อืม
เพราะว่าเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดมาหลายปีแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืออา
คือเขาติดที่เนี่ยจากภาพข่าวอะเหตุการณ์มันเกิดมาประมาณ หกถึงเจ็ด ปีแล้วค่ะที่เขายังติดอยู่ในห้องห้องนี้อยู่
ครับ ครับ
ค่ะ
อา
นั่นแหละแพลวก็เลยบอกเขาว่า พี่ช่วยเอาสายสิญจน์ที่อ้อมห้องนั้นอะออกได้ไหม
อืม
การที่สายสิญจน์อยู่อ่ะมันอาจจะทำให้เขาอ่ะยังติดอยู่ที่นี่ทำให้เขาไม่สามารถไปไหนได้
อืม
อย่างเงี้ยค่ะจนวันที่ย้ายของอ่ะแพลวก็จ้างลูกจ้างของเขาใช่ไหมคะเป็นเป็นเพื่อนบ้านนะคะประเทศเพื่อนบ้านนะมาย้ายของให้
ครับ อืม
แล้วประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยจะดูไหม เจ๊อ่ะเขาสั่งให้คนเอาสายสิญจน์ออกแล้วนะถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวจะเปิดประตูให้ดูเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแพลวก็เลยบอกว่าไม่ต้องหรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม อืม
เราด้วยความที่เราห่วงไงคะพี่แจ๊คเรา สงสารเขาอะเราพยายามแพลวก็เลยเอาชื่อกับนามสกุลเขาอะค่ะ
อืม
ไป search หาใน Facebook ค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
เพราะเราอยากช่วยเราอะไปหาญาติเขาอะค่ะที่อาจจะมีนามสกุลเดียวกันนะแพลวเอานามสกุลเนี้ยไปเช็คตาม
อา ครับ
Facebook แล้วเวลาเราไม่ได้เป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยค่ะพี่แจ๊คใน Facebook อะข้อความมันจะไม่แจ้งเตือนใช่ไหมคะ
อืม
มันทิ้งระยะห่างประมาณ สองถึงสาม เดือนอะจนในที่สุดค่ะพี่แจ๊ค
อา
มันมีคนอะทักกับแพลวมาค่ะ
อา
บอกว่าคนคนนี้เป็นหลานเขาเอง
อา
ค่ะ แพลวก็เลยบอกว่างั้นแพลวขออนุญาตได้ไหมขอเสียมารยาทได้ไหมขอโทรคุยหน่อย
อืม
และแพลวก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยให้เขาฟังว่าแพลวไปเจออะไรมาบ้างอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยได้เล่าบอกว่า
ครับ
คือหลานเขาอะป่วยออดๆแอดๆอย่างเงี้ยมาตลอด
อืม
จนช่วงปีที่เขาเสียชีวิตอย่างเงี้ยค่ะเขาชอบเป็นลมอยู่บ่อยๆ
ครับ
ทางทางบ้านก็พยายามแจ้งแล้วว่าแบบให้ดูแลตัวเองดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จน มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแพรก็เลยถามเขาว่าเอาแล้วทางญาติไม่ได้มาเชิญดวงวิญญาณที่ห้องหรอ
อืม
ทางญาติตอบกลับมาว่า เขาไม่ได้มาเชิญหรอกเพราะว่าเขาคิดว่ามูลนิธิเชิญมาให้เขาแล้วเห็นมีกระถางธูปมา
อืม ครับ
อย่างเงี้ยค่ะแพรก็เลยบอกเขาไปว่าถ้าถ้าสะดวกอ่ะ
อืม
ช่วยมาช่วยมาเชิญวิญญาณเขาหน่อยได้ไหมเพราะว่าจากที่แพรเจอเขาน่าสงสารมากอย่างเงี้ยค่ะพี่แจ๊ค
อืมอืม
นั่นนะคะ เหตุการณ์ทั้งหมดก็มีประมาณเนี้ยค่ะแต่หลังจากนั้นน่ะแพลก็ไม่ได้แบบไม่ได้กล้าติดต่อไปสอบถามเขาไปจี้เขาอีกอย่างเงี้ยว่าไปทำหรือยังทำให้เขาหรือยังอย่างเงี้ยค่ะคือแบบ
อืม อืม อืม
เอาง่ายๆคือแพลก็ช่วยได้เท่าที่แพลช่วยอะค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
นั่นนะคะ
อืม
ส่วนอุทาหรณ์ที่แพลอยากฝากไว้นิดนึงก็คือคนเราอะไม่ว่าอะไรก็ตามจะหาเงินทองได้มากแค่ไหนอะ
อืม
สุดท้ายเรื่องร่างกายมันก็เป็นสิ่งสำคัญอยู่ดีอะค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
นั่นนะคะ
อืม
แล้วเหตุการณ์ที่แพรบอกว่าแพรเจอเรื่องที่มันค่อนข้างแปลกอะคือแพรอาจจะพยายามแคปภาพข่าวเนี้ยมาให้ทางทีมงานพี่แจ็คดูอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วแคปเท่าไหร่มันก็แคปไม่ได้อะค่ะพี่แจ็คื
อ ม
เหมือนกับแบบว่าภาพข่าวนั้นอะมันมีภาพ ที่ไม่ค่อยดีของเขาอยู่อะแพรก็เลยคิดว่า
อืม
คงไม่มีใครอยากให้เห็นตัวเองในสภาพแบบนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ก็เลยไม่ได้เอาออกมาเผยแพร่ให้ทีมงานได้ดูอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แต่ก็ได้แจ้งรายละเอียดให้น้องลองไปไปหาเองแล้วอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืม
นั่นค่ะ
อืม ดีดีดีแล้วคุณแพรวคือดีแล้วที่ไม่แคปภาพ
นั่น
ผู้เสียชีวิตคาบศพมาแบบภาพศพแบบนั้นมาแบบไม่เซ็นเซอร์มาเพราะถ้าคุณแพรวส่งมาปุ๊บ
ค่ะ
Facebook คุณแพรวจะโดนแบนทันที
อ๋อค่ะ
เออนะครับดีแล้ว นะครับเพราะว่าทาง
ค่ะ
YouTube เนี่ยเขาไอ้ทาง Facebook เขาจะมีตัวจับ เอ ไอ อะไรพวกเนี้ยนะครับส่งภาพอะไรลักษณะที่มันดูน่ากลัวน่ากลัวแม้กระทั่งใน
ค่ะ
inbox นะโดนแบนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เออนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเนี้ย ผมถามหน่อยสิคุณแพรวทำไมเวลาเล่าเรื่องนี้ไปแล้วมันดูดูดูเสียงสั่นๆร้องไห้ เหมือนจะร้องไห้
มัน มันพี่แจ็คมันไม่รู้ว่ามันคือจะพูดว่ายังไงอะเราผ่านเหตุการณ์นั้นมาไงคะ
อืม อืม อืม
เราทั้งสงสารตัวเขาเองแล้วก็ทั้งตอนที่แพรแบบมันป่วยมากๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วแบบ หน้าพ่อหน้าแม่มันลอยเข้ามาทำให้แพรแบบว่าเหมือนเอาตัวเองกลับไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นอีกครั้งอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม เท่าที่คุณแพรวเล่ามาอ่ะคุณแพรวออกตัวมาตั้งแต่แรกแล้วว่าอ่ะขอให้คอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นตอนฟังสดหรือว่าฟังย้อนหลังเนี่ยให้คอมเมนต์ดีๆกับ ดวงวิญญาณที่คุณคุณแพรวจะเล่าถูกไหม
ใช่ค่ะ
แต่เท่าที่ฟังมาทั้งหมดน่ะคุณแพรวคุณแพรวลองลองได้ถามตัวเองดูไหมได้ นั่งคิดย้อนเหตุการณ์กลับไปไหมว่า ทำไมพอเข้าไปอยู่ที่เนี่ยแล้วคุณแพรวถึงมีอาการแบบหนักขนาดนั้นน่ะ ในเมื่อเขาแค่ต้องการที่จะออกไปไม่ใช่เหรอ
คือบางทีเราก็ไม่รู้ไงคะคนคนที่เขาแบบว่าต้องการหลุดพ้นมากๆอย่างเงี้ยไงคะพี่แจ๊ค
อืม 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 อืม
คือแพรก็ไม่ไม่อยากไปกล่าวหาเขาว่ามันจริงไหมอย่างเงี้ยค่ะในเรื่องของตัวตายอันเนี้ยค่ะตัวตายตัวแทนอย่างเงี้ยค่ะแพรไม่ขอก้าวล่วงนะตอนณตรงนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ครับ อืม
เพราะว่าเหตุการณ์มันก็ผ่านมาแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะถึงเขาทำจริงๆแพรก็ไม่ได้ถือโทษโกรธเขาไงคะ
อืม
เพราะว่าคนเราเวลามัน มันแบบต้องการหลุดพ้นจริงๆอ่ะแพรเข้าใจหัวอกไงคะ
อืม
แพรก็เลยไม่ไม่ได้แบบว่า พยายาม save ทุกอย่างอย่างเงี้ยค่ะเพื่อไม่ให้กระทบแก่ดวงวิญญาณนะคะ
อืม อืมอืมอ่ะก็ถือว่าเอาเฮ้ยฟังอย่างนี้แล้วก็
ค่ะ
คุณแพรก็เป็นคนที่มีจิตใจดีเลยนะ ดีในแบบคือถ้าเป็นคนทั่วไปผมว่า เกินครึ่งเผลอๆเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำถ้าเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้น้อยคนนะครับที่จะมีความคิดเหมือนกับคุณแพรวคือเข้าใจเขา เขาอาจจะพยายามหลุดพ้นจากตรงนั้นทำทุกวิถีทางทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองหลุดพ้น
ค่ะ ค่ะ
แม้กระทั่งจะทำให้คนที่ไปอยู่ เดือดร้อน เออแต่พอมันผ่านเหตุการณ์มาได้คุณแพรวเลือกที่จะไม่เป็นไร
ค่ะ
ไม่เป็นไรเลยก็เข้าใจเขา
ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
เออนะครับอืม
ค่ะแล้วห้องมันมีตั้งเยอะไงคะแล้วทำไมเราถึงแบบตั้งเกือบสองร้อยสามร้อยห้องอะทำไมเราไปเหมาะเจาะกับห้องนั้นพอดีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ดวงจังหวะ
ใช่ค่ะดวงจังหวะค่ะพี่แจ๊ค
อืมอืมนะครับเอาโอเคแต่อย่างน้อยก็ผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้คุณแพรว
ค่ะ ค่ะพี่แจ๊ค
นะครับหลังจาก ที่ ผ่านเหตุการณ์นั้นมาหมายถึงว่า มีคนมาทำพิธีแล้วใช่ไหม
อันนี้แพลวไม่แน่ใจแต่เท่าที่เบื้องต้นน่ะการเอาสายสิญจน์ออกอ่ะน่าจะเอาออกแล้วค่ะพี่แจ๊คส่วนเรื่องชวนวิญเชิญวิญญาณแบบตามพิธีเลยจริงๆอันนี้แพลวไม่สามารถติดตามได้ใช่ค่ะ
อ่า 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 อืม ไม่รู้ อืมอืม
เพราะว่าเราก็พยายามช่วยสุดๆแล้วเท่าที่เราจะทำได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอเคนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ ดวงวิญญาณที่อาจจะติดอยู่ที่ตรงนั้นไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่ขอให้หลุดพ้นไปจากจุดจุดนั้นได้ โดยเร็วก็แล้วกันอืมดีกว่า
ใช่ค่ะพี่แจ๊ค ใช่ค่ะ
นะครับโอเคได้คุณแพรวนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของพี่ช่วยหนูด้วยนะ
ค่ะ ค่ะพี่แจ๊ค
ขอบคุณมากๆคุณแพรวที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกัน
ค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก พลัส